สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาเจอกับครูไอ้ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับซึ่งในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานั้นนะครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อจากคราวที่แล้วซึ่งคราวที่แล้วครูไอ้ให้เราฝึกในเรื่องของกิจกรรมอะไรครับจำได้ไหม กิจกรรมการทำ หกสามเส้าเข่างอถูกต้องไหมครับ และสัปดาห์นี้นะครับเรามาเรียนกันในเรื่อง การต่อตัวการต่อตัวนะครับเป็นกิจกรรมที่ฝึกในเรื่องของการสร้างความสมดุลของร่างกายนะครับซึ่งกิจกรรมต่อตัวนั้นนะครับก็จะมีทั้งสองรูปแบบคือการต่อตัวแบบสองคนและการต่อตัวแบบสามคนในการต่อตัวนั้นสิ่งสำคัญเด็กๆจะต้องฝึกในเรื่องของการทรงตัวการทำ balance นะครับหรือการสร้างความสมดุลนั่นเองซึ่งพื้นฐานของการต่อตัวนะครับหลักง่ายๆคือหนึ่งผู้ที่มีความแข็งแรง และตัวใหญ่นะครับจะต้องอยู่เป็นฐานซึ่งฐานจะต้องมีความมั่นคงและแข็งแรงนะครับซึ่งคนที่ตัวใหญ่และมีความแข็งแรงนะครับจะต้องทำตัวเป็นฐานนะครับคนที่ตัวเล็กน้ำหนักเบาก็จะคอยขึ้นถัดๆกันไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้ เกิดความสมดุลนะครับเด็กๆลองมองกลับกันถ้าเด็กๆเอาคนที่ตัวเล็กมาไว้ด้านล่างจะสามารถรับน้ำหนัก คนตัวใหญ่ได้หรือไม่ ถูกต้องครับจะไม่สามารถรับน้ำหนักของคนตัวใหญ่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฐานจะต้องมีความแข็งแรงและความอดทนอย่างมากนะครับซึ่งฐานเป็นสิ่งสำคัญในการต่อตัววันนี้ครูอ้ายมีแบบฝึกการต่อตัวสองคนและสามคนมาให้เด็กๆดูถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันกับครูอ้ายครับ
ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน คนที่เป็นฐาน จะต้อง นั่ง บนอากาศ ขาตั้งฉากกับพื้น ผู้ที่อยู่ด้านบนจะต้องทรงตัวให้บาลานซ์ ไม่ดิ้น ผู้ฝึกทั้งสองคนต้องใช้ความระมัดระวังในการฝึก การต่อตัวแบบสองคน ผู้ต่อตัวที่เป็นฐานคลานแบบคุกเข่า ฐานต้องมีความแข็งแรงไม่ดิ้น มั่นคง ส่วนผู้ต่อตัวจะต้องยืนด้วยความมั่นคง สร้างบาลานซ์ของตัวเองกางแขนทั้งสองข้างออกจากลำตัว เพื่อสร้างสมดุลในการยืน ในการทำ ผู้ฝึกจะต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานการต่อตัวแบบสามคน การต่อตัวแบบสามคน ผู้เป็นฐานจะมีทั้งหมดสองคน นอนในลักษณะท่าคลาน โดยอีกหนึ่งคนจะอยู่ในลักษณะท่าคลาน โดยจะอยู่บนหลังของฐานทั้งสองคน ผู้ที่อยู่ด้านบนเข่าทั้งสองด้านจะอยู่บนหลังของฐานทั้งสองคน การฝึกจะต้องใช้ความระมัดระวังและความชำนาญในการฝึกเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการฝึกได้
หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอที่ครูไอ้ ทำให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับการต่อตัวแบบสองคนนะครับจะต้องฝึกในเรื่องของสมดุลนะครับโดยให้คนหนึ่งอยู่ด้านหน้าและคนหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับคอยจับนะครับที่สำคัญครับครูไอ้บอกแล้วการต่อตัวจะต้อง คนที่ตัวใหญ่และมี น้ำหนัก ความแข็งแรงนะครับอยู่ด้านล่างเพื่อทำฐานนะครับ แบบที่สามนะครับสามคนนะครับก็เป็นยังไงครับก็ใช้คนสองคนเป็นฐานและอีกหนึ่งคน เป็นส่วนต่อเติมนะครับขึ้นไปและสร้างความสมดุลได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะฝึกให้เด็กๆเกิดความ balance นะครับหรือเกิดความสมดุลของร่างกายนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครูไอ้ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆที่เด็กๆฝึกและเด็กๆทำกลับมาให้ครูไอ้ดูนะครับสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ